พี่ช้าง พี่แอบพาผู้หญิงมากินข้าวอีกแล้วใช่ไหม พี่จะมาบังนางนี่ทำไม ออกไปเลยนะ ออนตบมัน
ออน ใจเย็น ฟังพี่ก่อน ตอนเนี้ย ออนกำลังเข้าใจผิดรู้ไหม
เข้าใจผิดอะไร ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าพี่อ่ะพามันมากินข้าว ถ้าไม่ใช่กิ๊ก แล้วมันจะเป็นอะไร
คุณผู้หญิงคะ สงบสติอารมณ์ก่อนค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณสองคนน่ะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแต่อย่าเอาฉันไปเกี่ยวนะคะ วันนี้ฉันแค่จะมาคุยงานเรื่องเงินลงทุนสินค้าใหม่ของบริษัทคุณฉาง พิมพ์ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน ลานะคะคุณฉาง
เดี๋ยวก่อนครับผม เรื่องนี้ผมอธิบายได้ครับ แฟนผมเขาน่าจะเข้าใจผิดครับ ผมต้องขอโทษแทนด้วยนะครับ
ขอโทษอะไรพี่ช้าง
อืม
แหม เดี๋ยวนี้เล่นละครตบตาอ่อนได้เนียนขนาดนี้แล้วเหรอ แม่นี่ก็ด้วยคน คิดจะจับพี่ช้างด้วยวิธีแบบนี้เหรอ คิดผิด คิดใหม่ได้นะ
หุบปาก
ไม่ ยังไงวันนี้ออนก็ต้องได้ตบแม่นี่ นี่เธอ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ กิ๊กคนล่าสุด ที่มาเป็นชู้กับพี่ช้างอะ เพิ่งจะไปซ่อมจมูกเองนะ แต่ถ้าเธออยากจะลองดีกับฉัน ก็ได้นะ
บอสคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะทำไมเสียงดังไปถึงในร้านเลยอะคะ
เอ๋ ก่อนหน้านี้ที่เธอบอกว่าบริษัทคุณฉางอะ มียอดขายเติบโตตลอดเลยเพราะว่าคุณฉางทำงานเก่ง ฉันว่าเธอน่าจะเข้าใจผิดแล้วแหละ เรื่องส่วนตัวอย่ามาปะปนกับเรื่องงานเลย ฉันว่าฉันอะไม่ลงทุนละ
เออเดี๋ยวก่อนค่ะบอส
ไป
พี่ฉางคะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ทำไมบอสถึงโกรธขนาดนี้ เอ้า พี่ออนก็อยู่ด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ ก็ไอออนมันเข้าใจผิดไง เลยมาละวาด แล้ววันเนี้ยมันด้านมาฟาดคนผิด แล้วตอนนี้พี่ขอนะ เอ๋ช่วยคุยกับเจ้านายหน่อยนะ
เอ่อสรุป มาคุยเรื่องงานกันจริงๆเหรอคะ เอ๋ คนนี้ เจ้านายแกเหรอ ทำไมพี่ช้างไม่ห้ามออกตั้งแต่แรกล่ะ
อ้าวนี่สรุป พี่ผิดเหรอ
ใช่ค่ะ นี่คุณพิมพ์บอสของเอเอง คนที่พี่ฉางคะยั้นคะยอให้มาทานข้าวไงคะ เพื่อหาเงินมาลงทุนเนี่ย เข้าใจหรือยังคะพี่ออน
ทีนี้เคลียร์หรือยังคะ ฉันน่ะไม่ได้มาแย่งสามีคุณ แล้วก็ไม่ได้มีการสนใจเป็นการส่วนตัวด้วย ส่วนเรื่องเงินลงทุนน่ะ พิมพ์ขอพักโครงการไว้ก่อนนะคะ พิมพ์ไม่เชื่อใจในตัวคุณฉางเลยอะ เพราะวันนี้สิ่งที่พิมพ์เจอ กับภาพฝันที่คุณฉางเล่าให้ฟังอะมาดูขัดแย้งกันนะคะ
โอ้ยคุณพิมพ์ใจเย็นก่อนครับ คุณพิมพ์ฟังผมก่อนนะ เรื่องมันแบบนี้อะ เมียผมอะมันดุเหมือนหมาสักขนาดนั้นผมจะกล้าห้ามได้ยังไงครับ
พี่ช้าง พี่พูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ ถ้าพี่อะทำตัวดีๆ ออนก็คงจะไม่มาฟาดงวงฟาดงานแบบนี้หรอก ก็พี่ฉางอะชอบนอกใจออน กี่ครั้งแล้ว ที่ออนจับได้เนี่ย ออนก็ต้องระแวงสิ เพราะออนอะ ต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว ถ้าเกิดใครแย่งพี่ไปแล้วออนกับลูกอะจะอยู่ยังไงอะ น้อยแอบมากินข้าวกับสาวๆในสต็อปอีกแล้วใช่ไหม
โอ๊ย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 
นี่คุณน้องมันให้เงินเธอเท่าไหร่
เออ พี่ฉางนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะไหนพี่ฉางบอกว่าพี่โสดไง
น้องอ่ะโดนมันหลอกแล้ว มันน่ะมีลูกแล้วหนึ่งเรียนอนุบาลสองเอาที่ไหนมาโสด พี่ฉางอ่ะมันชอบหลอกสาวๆนิ่มๆแบบเธอเนี่ยแหละ เอาเงินนี่ไปใส่หัวไปซะ ลบแชทลบเบอร์ออกให้หมด ไม่อย่างนั้นอ่ะอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
พี่ครับพี่อย่าทำอะไรหนูเลยนะคะแค่นี้หนูก็กลัวแล้วอะค่ะขนลุกไปหมดเลย ดุยิ่งกว่าเสือชีตาอีก เออหนูเพิ่งเจอเขาครั้งแรกเองค่ะพี่จะทำอะไรก็ตามสบายเลยนะคะอย่าทำอะไรหนูเลยค่ะหนูไปแล้วค่ะพี่ฉางนะพี่ฉางบอกว่าโสดอีก
มานี่กลับไปเคลียร์กันเลยนะเน่
คุณฉางคะ สิ่งที่แฟนคุณพูดอ่ะมันก็มีเหตุผลนะ เรื่องความไว้วางใจอ่ะมันต้องสร้างจากคนทั้งสองคน คุณจะไปโทษคุณออนฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้หรอก คุณทำตัวคุณเองอ่ะ พิมพ์ว่านะ คุณไปบริหารชีวิตครอบครัวของคุณให้ดีซะก่อนแล้วค่อยมาเซ็นสัญญาทำธุรกิจกับพิมพ์ค่ะ
บอสคะ เอขอโทษนะคะที่เมื่อกี้เอไม่ได้อยู่โต๊ะด้วยอ่ะไม่งั้นพี่ออนคงไม่อาละวาดแบบนี้อะค่ะ
ไม่เป็นไร คุณออนคะ ดิฉันเห็นใจคุณนะคะ ชีวิตคู่อะเรื่องความไว้วางใจสำคัญที่สุดก็จริง แต่ว่าคุณน่าจะลองเปลี่ยนวิธีการปรับความเข้าใจดูนะคะ เพราะการทะเลาะกันบ่อยๆเนี่ยโดยเฉพาะต่อหน้าลูก มันจะไม่ดีต่อเด็กอะค่ะ เอ๋ไป เตรียมรถ กลับกันเถอะ
ค่ะบอส เดี๋ยวเอตามไปนะคะ พี่ฉางคะ บอสเขาให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งคะครอบครัว งั้นพี่ฉางกับพี่ออนอะไปเคลียร์กันให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเอจะนัดคุณพิมพ์มาอีกครั้งแล้วกัน พี่ฉาง พี่ออน เอลาก่อนนะคะ
<laughs> พี่ช้างคะ ออนขอโทษนะคะ ออนผิดไปแล้วอะค่ะ ต่อไปเนี้ย ออนจะมีสติ แล้วก็ไว้ใจพี่มากกว่านี้นะคะ
พี่เองก็ขอโทษนะ พี่เองก็ผิดเองแหละ คุณพิมพ์เขาก็พูดว่าถูกนะ พี่ทำให้ออนไม่ไว้ใจเอง ต่อไป พี่จะปรับตัวใหม่นะ